วันนี้มาเกี่ยวข้าวข้างไอเนี่ยแถวป่าแถวดงนะครับ นาดอนเขาเรียกนาดอน นะครับ อยู่บ้านคุณยายบ้านคุณยายก็ ใช้น้ำไอ้น้ำธรรมชาติน้ำบาดาลเนาะสูบเอา ใช้เครื่องสูบเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีปลูก ปลูกไอ้เขาเรียกถั่วลิสง เวลาน้ำข้างบนนี่น้ำทำข้าวไม่มีก็สูบใส่สบายสบาย นะครับ เออแกอยู่สองตายายนะครับผม มีวินไผ่มีอะไรให้เก็บกินเวลามันออกหน่อ ดีครับร่มรื่นดี ธรรมชาติบ้านนาเรา สวยงามครับ อยู่ แบบพอเพียง เกษตรผสมผสาน วันนี้ได้แกงกระปู นะครับ ใส่รอบบ่
ใส่ไส้
ใส่ไส้
ใส่ไส้แกงกับปูบักหอยบักหอยก็หลายเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาหมักกับเพิ่นหมักจักเทื่อ
บ่
หมักไว้อันสีของ
มันหอยหอยเชอรี่นี่บ่
หอยเชอรี่ หลาย
เฮ็ดมักเฮ็ดอันนี้ก็ดีคือกัน
เพิ่นเฮ็ดสิเฮ็ดน้ำหมักวันนี้ก็ว่าสิฉีดของ
เออ เออ
มื้อเช้าเพิ่นก็ฉีดฮอร์โมนไข่เข้า
อ๋อ ดีครับ
เฮ็ดไว้ ฮอร์โมนไข่ ว่าสิไปซื้อเพิ่น
อ่าแม่นอยู่
เฮ็ดมันก็ได้ถือเป็นปีแล้วบ่ตัว
นี่อันนี้มันแก้วครับมันแก้ว
แก้วก็
มันก็มันมันสีเน่าแน่อยู่เพราะว่ามัน
เน่าอยู่ห้องนี้ห้องบ่แก้มห้อง
เออ
เกี่ยวของนี่คนเกี่ยวเขา
มอดมันกินครับ
หลาน
มอดกินมอดกิน นี่บักหอยเชอรี่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพ
เออ
นะครับ
น่ารัก
อืม อยู่แบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติใช้อันนี้ธรรมชาติ นี่คือแหล่งน้ำ นะครับ ใช้เครื่องปั่นเอา ท่อสองนิ้วออกดีครับ น้ำเป็นทะเลเลย ออกดีสวยงาม วันนี้ผมก็ มาเกี่ยวนี่แหละอยู่ ข้าง ข้างข้างป่าข้างดงนี่แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้ยสบายครับสบาย วิถีชีวิตบ้านเฮานี่แสนสบาย นะครับ โอ้นี่มีปลาคอนป่ะ นี่ใส่รอบ ใส่รอบได้ ผมนึกว่าจะเต็มอุ้มไม่เต็มนะครับผม อุ้ยหมึกอื้อหน่วยใหญ่ เบิ้ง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  หน่วยใหญ่เลยครับผม หมึกอื้อข้างคก หน่วยใหญ่เลย โอ้หมึกอื้อหน่วยใหญ่ไงเนาะ เป็นตะมันจะ อันนี้เบี้ยไม่หยังเบี้ยพริกบ่
เรียกพี่
อ๋อเดี๋ยวก็ได้ลงแม่นบ่
นี่มันก็ลงแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนเขาที่ออกก็ลง
อ๋อ
ต่อเลย
อันนี้เบี้ยพริกชี้ฟ้า นะครับเนาะ
มีบักฮุงกินวะบักฮุงบ่
โอ้เต็มเลยในเฮือนเมื่อก่อนโค่นลง
นั่นมันหักไปยังว่า
แล้วก็หักลง
นั่นหาคือกัน <laughs> หาคือกันยายบุญมาโทษแต่ไรแจกเขาก็พอเอามันหลาย
มัน มันดกโพด เออ
อืม
ยังว่า
โอ้ยดอกไม้ก็สวยงามเห็นไหมอยู่
ก็บ่เคยตั้ง
อยู่กับธรรมชาติบ้านนาสวยงามครับผม โอเคครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม